สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะลี่ก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมการ test drive นะคะ รถกระบะไฟฟ้านะคะ เป็นกระบะไซส์มินินะคะ จาก Takano ค่ะ ดูสมรรถนะในการเข้าโค้งนะคะ โอ้โห คล่องตัวดีจริงๆเลยนะคะ ก็เขาสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และใน 1 การชาร์จเนี่ยเขาสามารถวิ่งได้ 100-120 กิโลค่ะ สำหรับกระบะไฟฟ้ามินิตัวนี้นะคะ ก็มีชื่อรุ่นว่า TTE 500 ค่ะ ใช้แบตลิเธียมนะคะ ซึ่งมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 6 ปีค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็ปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ แต่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล 100,000 บาทนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 390,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังการันตีมอเตอร์นะคะ แบตเตอรี่นะคะ ถึง 4 ปีนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยนำเข้ามาจากเยอรมันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แถมเข้าไปอีกนะคะ แถมจดทะเบียนฟรี 4 ปีซ้อนเลยค่ะ เป็นไงคะ รถไฟฟ้ามินิคันนี้ โอ้โห วิ่งกันชิวเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาลดโลกร้อนนะคะ แล้วก็มาใช้พลังงานสะอาดกันค่ะ สำหรับค่าไฟนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 50 บาทนะคะ ต่อ 1 การชาร์จ ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ จะซื้อสดหรือซื้อผ่อนก็ได้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 กว่าบาทเองค่ะ แล้วก็ประกันชั้น 1 นะคะ 16,000 บาทค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจซื้อนะคะ แล้วก็อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 064-539-4956 นะคะ ทักไลน์ลี่เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวลี่จะทิ้งรายละเอียดช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝาก สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ